สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ยิ้มเปื่อยๆเนาะครับ <laughs> อุ้ยแม่นหยังก็เต็มโต๊ะอยู่นั่นน่ะ
เปิดเปิดอุ้ย ยิ้มแต่อยากแนวกินนี่แล้วอีพ่อเอ๋ยนี่อีพ่อเอ๋ยนี่ยิ้มแต่อยากแนวกินนี่หลายแนวกินนี่แหละ
ฮะ แม่นหยังเนี่ยนะอุ้ย มีแต่ของกินเด้อ
นี่หนึ่งปลานี่นะกินหนึ่งปลานี่มือหานิ้วเลยเศร้าเลยว่ะ
นึ่งปลานิล
นึ่งปลานี่
นึ่งกุ้ง
นึ่งกุ้ง
ผักเพียบ
ผักเพียบผักกาดขาวกะหล่ำกระจ้อนผักบุ้ง
น้ำจิ้ม ข้าวครับ
น้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มมัน กุ้งนี่น้ำจิ้มกุ้ง
เออเอา อ๋อ
นี่น้ำจิ้ม ปลานิล
ปลานิลนะครับ
ปลานิลนะคะไม่ใช่ปลานิล
เออ
แล้วก็กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเออ
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ
ครับครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆมาเด้อกินข้าวนำกัน
วันนี้คุณแม่ศิลปินมักม่วนกินข้าวเหนียวนะครับ
มาเด้อ กินข้าวเหนียวกันมือหานิ้วหยุมเลยไหล
เปิมเลย ครับครับเดี๋ยวก็สิหาว่า
บ่รอจ้า บ่รอจ้าน้ำลายไหล บ่รอจ้าน้ำลายไหลเด้อพี่น้อง
ลืมกับผืดเก่านะครับเนาะ
อืม
วันนี้กินข้าวเหนียว
แซ่บอีหลีมาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยเนาะ
ข้าวฮ้อนๆอยู่เด้อนั่น
อิจฉาอิจฉา
อุ้ยแหงโควิด
สุดยอดสุดยอดกับของคุณแม่เนี่ย
โควิดเอาแหงสันเข้าไปอ่ะโอ้ยเขาแหงกินนำเข้าไปตีกองเลยว่ะ
ครับ ครับครับคุณแม่ศิลปินมักม่วนอุ้ยกับข้าวสุดยอดเลยตรงเรากินแล้วตุย
อืม เอ๊ะแล้วเยี่ยมนี่ อืม อืมแล้วมันน่าใหญ่ยังวะ
ครับ
พักแล้วตุ่มเลยเหรอวะ เอาพักเลยหลาย
สุดยอดสุดยอด
ถ้าว่าปากเราหน่อยให้เขา
ครับ ครับลืมบ่ได้ก็คือเสียงเพลง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กับข้าวแซ่บๆเนาะคุณแม่เนาะหลายๆอย่างเนาะ
เอาพร้อมให้มัน
ฟังเพลงไปนำ
มือหานิ้วแล้วหนุ่มเลยมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อตากล้องกินข้าวน้ำกัน
ครับครับครับ ครับครับ
เรียกว่าแซ่บเด้อพี่น้อง
เอออิจฉาเลยนะ
อืมพี่จ๋าพี่น้อง
นี่ขนาดยุค
หานิ้วแล้วหนุ่มเลย
ยุคโควิดนี่แหละเนาะครับ
อืม
โอ้ไปไสมาไสบ่ได้กับข้าวนี่เต็มโต๊ะ
เป็นตัวเลย
มีแต่แนวกินแซ่บๆอยากกินหยังก็ได้กินโอ้ยบ่คิดพ้อพี่น้องผู้คนบ่มีกินแน่บ่
เดี๋ยวเราไปไปหาตัวพี่เรา โอ้ยแซ่บอีแซ่บอี ขึ้นฮอดอยู่เด้พี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยปะแม่ก็รักษาสุขภาพคือกันเด้อนี่
ครับ คุณแม่ศิลปินก็เป็นห่วงทุกคนแหละเนาะครับเนาะ
เบิ่งที่ละกินแต่ผักงามมากหญ้า จ้า
นะครับ
แม่เป็นห่วงทุกคนทุกคนนะพี่น้อง
อา
รักษาสุขภาพเด้อไผก็ได้
ครับ เป็นเอ่อ ติดโควอกโควิดก็พู้นล่ะโทรหาหมอเส็งเด้อเพิ่นก็มียาดีอยู่เนาะอันไหนดีๆก็บอกเพิ่น
มันมียาดีอยู่เด้อพี่น้อง อันไหนดี
ขิงนี่คือกันล่ะขิงมะนาวนี่
แม่ก็ปล่อยกินกินขิงทุกมื้อเด้อ
กินขิงคู่มื้อ
กินขิงกับอันน้ำมักนาวต้มด้วยกันเลยพี่น้องแซ่บอีหลีบ่แม่นแซ่บหรอกค่ะขมปิ๊ดเลยจ้าท้อง
ครับ ครับได้ข้าวอยู่ครับ บอกเป็นวิทยาทานเนี่ยนะคุณแม่เฮ็ดจั่งไหนน้ำขิง
หืม โอ้ยแม่ก็ปั่น
ปั่นเอ้า
ปั่นแล้วนี่แม่ก็ไปต้ม
อืม
ต้มใช้น้ำ
ตะ ปั่นตะขิงนั่นบ่
ค่ะ
เออตอนบัดนี้ไปต้มใส่น้ำ
ต้มใช้น้ำ
อืมเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
น้ำเดือดแล้วอีแม่ก็หั่นฝอยฟอหั่นอันเป็นแว่นๆน่ะนะคะ
มะนาว
มะนาวเป็นแว่นๆน่ะอีแม่ก็ลงใส่
เออ ใส่อีก เออ
หูยจะมันดีหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
บัดบัดนี้กรองเอาบ่บัดนี้
กรองเอา
กรองเอาน้ำเนาะครับ
กรองเอาแต่น้ำมันซื่อๆไม่ทากินโอ้ยไอนี่ก็
น้ำมันร้อนมากินเนาะครับเนาะ โอ้ เอ่อที่เหลือก็แช่เย็นไว้แต่กินได้แม่นบ่โอ้ครับครับครับเฮ็ดสิเข้มเข้มข้นๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
เท่านั้นแหละ แม่ค่ะ ได้เลยค่ะกิน ไอ้ที่มันเค็มจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยรักษาไอดีค่ะเลยค่ะ
ครับครับ ทั้งไอทั้งโควิดน่ะ
อืม
ตายเรียบ
แม่กินน้ำกันเนี่ยแม่ไปตลาดแทบทุกมื้อเนี่ย
กินคู่มื้อนะครับเนาะ
แม่ไปตลาดแทบทุกมื้อ
เออ
อืม
ครับครับ
กินกันเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็ได้ เอ่อยาดีเนาะครับเนาะคุณแม่ศิลปินมักม่วนเพิ่นก็มาบอกครับเป็นห่วงพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยกันล่ะครับ
จ้า แม่แม่กิน ป้องกันคือ
คนไทยคือกันเนาะครับเนาะ
แม่ค่ะ
เอ่อ กะ
อืม
พอสมควร
หานิ้วเลยลุง
<laughs> พอสมควรแล้วเด้คุณแม่
จำบ่หม
ครับ
อืม
ลาเลยได้อบัดนี้
อืมอืมจ้าจ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
รักษาสุขภาพสวัสดีค่ะ